อันนี้คือการเดินทางนะครับ เราจากเชียงตุงมายังเมืองเงียนนะครับ เมืองเงียนเราจะไปปอยบวชสามเณรที่เมืองเงียน รัฐฉานตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถนนค่อนข้างจะลำบากหน่อยครับ จะขึ้นเขา จะลงเขา ภูเขาจะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ธรรมชาติ สิ่งธรรมชาติเยอะครับ และอีกอย่าง การเดินทางเรามันจะไม่ค่อยเจอหมู่บ้านครับ ไกลๆ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงครึ่งก่อนจะถึงครับ อันนี้คือหนองปลาธรรมชาตินะครับ คือหนองปลาธรรมชาติ นี่มีตั้งแต่สมัยโบราณครับ ก็คือน้ำจะไม่แห้งครับ แม้หน้าแล้งหรือหน้าหนาว หรือหน้าฝนครับ หนองนี่คือหนองที่เก็บน้ำได้อย่างดีครับ หนองโบราณครับ ก็มีตั้งแต่โบราณครับ จะมีควายมาเล่นน้ำ หรือที่ปล่อยสัตว์ครับ แถวนี้ครับนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น้ำที่ดีมากครับ เป็นธรรมชาติครับ จากนี้ จากหนองนี้ลงไปเมืองเงียนก็ค่อนข้างจะไกลหน่อยครับ แต่จะลงอย่างเดียวนะครับผม ขอติดตามคลิปหน้านะครับ